ค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกชมรมธาลัสซีเมียนะคะ วันนี้นะคะชมพู่ก็มีโอกาสได้มาพบเพื่อนของเรานะคะในชมรมท่านหนึ่งที่ท่านได้ฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็มาเจอกันพอดี มีโอกาสได้มานั่งคุยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเธอกันดีกว่านะคะ ว่าเธอเป็นใครเป็นธาลัสซีเมียประเภทไหนนะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ก็เป็นโรคธาลัสซีเมียชนิดเบต้าอีนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีการรับเลือดเป็นประจำทุกเดือนค่ะ
ค่ะ ก็ได้ข่าวว่าน้องเมย์ได้ฉีดวัคซีนก่อน เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเมย์เนี่ยปฏิบัติหน้าที่เป็นนักเทคนิคการแพทย์ เพราะฉะนั้นก็จะได้โควต้าการฉีดวัคซีนจากที่ทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนที่ก่อนจะได้ฉีดวัคซีนนะคะ มีความกังวลใจ มีความตื่นเต้น แล้วก็มีความกลัวไหมคะ
ก็จริงๆถามว่าก่อนที่จะได้รับวัคซีนเนี่ยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะแล้วก็กังวลค่ะแต่ว่าเราก็พยายามหาข้อมูลนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียของการรับวัคซีนนะคะแล้วก็จากประวัติของตัวเองเนี่ยไม่เคยมีการแพ้ยาหรือว่าแพ้วัคซีนตัวอื่นนะคะก็เลยตัดสินใจว่าฉีดวัคซีนค่ะ
อ๋อตอนนี้ก็คือฉีดครบ2เข็มแล้ว
ใช่ค่ะครบ 2เข็มเรียบร้อยแล้วค่ะที่ฉีดเป็นซีโนแวคค่ะ
เป็นวัคซีนตัวไหนอะคะ อ๋อค่ะแล้วพอฉีดมาแล้วเนี่ยค่ะ มันคลายความกังวลแล้วก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกไหมคะ หรือว่ายังกังวลต่อว่าเราจะเป็นอะไรไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวเริ่มมาเล่าให้ฟังตั้งแต่การฉีดเข็มแรกเลยนะคะก็วันที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกอะค่ะก็ตื่นเต้นนะคะแต่ก็ตอนช่วงพัก30นาทีเพื่อรอดูอาการหลังฉีดวัคซีนนะคะตอนนั้นก็ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆนะคะแต่ว่าหลังจากกลับบ้านไปก็จะมีอาการท้องเสียอย่างเงี้ยค่ะเป็นอยู่สักประมาณ2วันซึ่งมันก็เป็นอาการที่สามารถพบได้อยู่แล้วนะคะไม่ได้รุนแรงอะไรค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ในส่วนของวัคซีนเข็มที่2นะคะที่รับไปก็เข็มนี้ไม่มีอาการข้างเคียงเลยค่ะตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ10วันแล้วค่ะก็ยังเป็นปกติดีอยู่ค่ะ
อืมมีอาการท้องเสียด้วยแอบตกใจนิดหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงค่ะเป็นอยู่สัก2 วันก็หายเองค่ะไม่ได้กินยาอะไรด้วยค่ะ
อืม อ๋อตอนนี้ก็คือมั่นใจก็เหมือนกับว่ามั่นใจในวัคซีนตัวนี้ใช่ไหมคะสุดท้ายนะคะน้องเมย์มีอะไรอยากฝากเพื่อนๆชาวธาลัสซีเมียด้วยกันไหมคะหรือว่าจะฝากเกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็ฝากเรื่องวัคซีนเนาะเห็นว่าหลายๆคนก็กังวลนะคะอันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียด้วยตัวเองนะคะว่าวัคซีนที่เราจะตัดสินใจว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดเนี่ยแบบไหนมันจะดีกว่ากันสำหรับแต่ละคนก็อาจจะมีเหตุผลไม่เหมือนกันนะคะก็อยากให้พิจารณาข้อดีข้อเสียเนาะแล้วก็สำหรับการเป็นธาลัสซีเมียก็อยากให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ใส่แมสนะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็
ค่ะ อืม
Social Distancing ค่ะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องเมย์มากนะคะ ที่แบ่งเวลามานั่งคุยกันวันนี้เรามาเจอกันที่โรงพยาบาลเนาะก็มารับเลือดกันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องเมย์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายนะคะ เราจะไปพบกับคุณหมอปราณีนะคะ มีเรื่องจะคุยเกี่ยวกับวัคซีนซิโนแวคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ คลิปนี้จบไปก่อนนะคะ รอบหน้าเดี๋ยวเราจะหาเพื่อนๆสมาชิกมานั่งคุยกันแบบนี้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ